สวัสดีครับ อยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ อ่ะ มาดูความคืบหน้าของเจมุกหน่อย
ไฟแพ้ไฟเพ
โอ้
อุ้ยเรือเวลาเต้นหนูซ้อมแค่เรื่อง
นี่น่าจะเป็นป้ายใหม่ครับ
นี่คือการเรียก
โอ้ สติกเกอร์แกะทิ้งหมดเลยครับ ทรงโล้น ทรงโล้น นี่ครับ เคซิบัตไทยแลนด์ ตัวนี้น่าจะไม่แกะนะ สองอันเนี้ย สาม แต่ลายข้างบนแกะทิ้งหมดเลยครับ ตัวนี้น่าจะเปลี่ยนนะ แต่ว่าป้ายสวยมากครับ คอยชมครับว่าจะออกมาเป็นทรงไหน อ่ะ เราจะพาชมรอบๆ <coughs> พวกนี้ไม่แกะบ่ น่าจะแกะนะ เอ๊ะ ถอยเข้ามาช่องทำสี เจมุกจะทำสีหรือเปล่า มาดูกัน โอ้ ยางใหม่ ยางนี้ผมเป็นคนไปเปลี่ยนให้ครับ ตอนนั้นวิ่งอยู่หลังตลาดช่องจอม หรือว่าจะเปลี่ยนลายใหม่ มาดู ลายท้ายเปลี่ยนหรือเปล่าครับ โอ้ อะไรแต่งอยู่ข้างหลังเพียบเลย จะออกมาทรงไหนคอยชมนะครับ มุกน้อยดั้มซิ่ง ทำลายหรือเปล่า น่าจะทำสีบางอย่าง ภายใน ดูภายใน โอ้ ยังเหลือหลายอย่างเลยครับ น้องมุกไม่ได้เอาออก โลเงิน YouTube ฮะ นี่ครับ ตีเล็กสายมัน เอาไปแปะคันดำปะ
แต่มีแล้ว
เดี๋ยวแปะคันดำ ครับ
ก็ถอดจากคันนั้นมา
ฮะ
ก็ถอดจากยางคันนั้นออกมาใส่คันนี้ก่อน
ใส่คันไหน
นี่ใส่นี่ใส่คัน
ขโมยยางรถไอ้มุกก็ได้ <laughs> ยางใหม่แล้ว
วันนี้ได้กี่พันได้
ยิง ยี่สิบไร่เองครับ
เฮ้ยไอ้คนมันจะหนีไปไหนอีกแล้วไอ้นี่
<laughs> โอ้
โซ่หลุดเลยลากโซ่
สุดหล่อ
โทรพาเมื่อกี้เดินที่เธอ
คันนี้น่ารักรถไถนะ
นั่นแหละ
ขึ้นไหมครับ
ก็มันจมแต่โลหน้า
เสียเอาแต่ล้อหน้าบ่ เอาล้อหน้าใส่คันนี้ ส่งรถลูกค้าพรุ่งนี้ โอ้ช่างคิวไปไหน ช่างคิว โรงเรียนปิด โอ้ หล่อจริงๆเลยครับ นี่
ตัดเสีย
ของเสี่ยเอ็มครับ
ตอนนี้ไม่ใช่โบซี่เลย เป็นโบเดียว
กินเหล็กป้องอ้อยมาบ่
รับนะยังไม่ได้ซื้อเลยใช่ไหม รับเบอร์สิบเนี่ย
ดุกดิกหลอกว่าไปต่ออีกสี่สิบไร่โอ้ เข้าบ้านเฉยเลย
สี่สิบงานแกบอก
สี่สิบโอสี่สิบงานบ่
สี่สิบงานไม่ใช่สี่สิบไร่
ผมอ่านผิด บ่โอ้ผมอ่านผิดโอ้
สี่สิบไร่สี่สิบงาน
โอ้โซ่ใหม่
สามมุกเลย
พอแล้วหนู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 นั่นแหละ
มาเลย
จวดเลยครับคันนี้ คล่องแล้ว
ไม่ได้ฟูไฟฟูฟู
คล่องแล้วคล่องแล้ว
ไม่หนูยังไม่เน่าบอก ทาง
มุกดาโนเท
นี่ครับ
ตั้งไฟวัดบูเท วัดอุรน
ดูน้องใหม่ใช้สาม
เชื่อมประยุกต์มันก็ไทยสามมุกเลย
สุดยอดสุดยอด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม บายบายครับ